แต่ฉันก็ปวดท้องมากเลยอยากปลดทุกข์มากแกหาบ้านคนให้ฉันได้ไหม
อ้าว ดูยังไงวะเนี่ย
มันจะทำอะไรฉันไหมเนี่ย
โอ้ยร้อนเว้ย
ร้อนนะดิ อากาศนี้ทำไมมันร้อนจังวะ เอามึงรีบเก็บเขาดิจะได้พัก โอ้โห อู้จังเลยมึงอะ
เครียดว่ะเมียไม่ให้เงินมาเลย
เอาเมียมึงเอาตังค์ไปทำอะไรอะ
แม่งตีดัมมี่เสียดิ งานการไม่ทำ
คิดเลขเร็วไงเมียมึงอะ เป็นเมียกูนะกูเตะคว่ำมาแล้ว
เตะความ
เนี่ยบอกตรงเมียเป็นเมียกูอะ
เหรอ
เออ
เอ้ยบุหรี่สักตัวดิเพื่อน
อะไรนะ
บุหรี่สักตัว
ไม่มี
เอ้ยไอ้ซ่า
เจอหน้ากูขอแต่บุหรี่ละมึงอะ
ตัวเดียวเพื่อน
ไม่มี เดี๋ยวนี้กูไม่ดูดแล้ว
แน่กูเห็นมึงควักอยู่เมื่อกี้
แน่ เอาจริงอะ
เออ
ไม่มี กูไม่ได้ซื้อแล้วเดี๋ยวนะกูเลิกแล้ว
เดี๋ยว
เออแค่นี้แหละเดี๋ยวกูมาไปเยี่ยวกัน
บุหรี่ตัวเดียวก็หัวทำอย่างกับกูจะไปจุดเผาบ้านอย่างนั้นเลย สัตว์เอ้ย
เจอหน้าขอแต่บุหรี่ไอ้พันเนยไม่รู้จักซื้อ โอ้โหกูก็เหลืออยู่ตัวเดียว ไปหาที่ร่มๆดูดดีกว่า ถึงแล้วขอรับคุณผู้หญิง
ตาชุ่ม แกคิดผิดหรือคิดถูกเนี่ยพาฉันมาคว้านซื้อที่แถวเนี้ย มีแต่ป่าทั้งนั้นเลย
ซื้อไปเถอะขอรับ
ฉันลงไปฉันจะไม่โดนเสือกัดนะ
ก็ให้มันกัดสิขอรับ
ตาชุ่ม
ล้อเล่นขอรับ
แล้วไป แต่ฉันก็ปวดท้องมากเลยอยากปลดทุกข์มากแกหาบ้านคนให้ฉันได้ไหม
แถวนี้ไม่มีห้องน้ำนะขอรับ บ้านคนก็ไม่มี
โอ้ยขนลุก ป่าก็ได้ตาชุ่ม
จะป่าจริงๆหรอครับ ระวังไปจะแทง <laughs> เอานะครับ
แต่บ้า ป่านะ รอฉันตรงนี้
ขอรับ
ดูลาดเราให้ฉันด้วยเผื่อเจอเสือสิงสาราสัตว์
ขอรับ ขอรับ
ดีไหม ว้าว วู้ วู้
เหลือตัวเดียวอีก เห็นกูบ่วะถึงมาขอกูอีก อ้าว ดูยังไงเนี่ย
ใครวะน่ะ มันจะเห็นฉันไหมเนี่ย ทำไงดีเนี่ย
ขี้นกนี่วะเนี่ย ไอสัตว์มึงบ้าหรือเปล่า ขี้เยอะแยะไม่ขี้มาขี้รถบุหรี่กูเนี่ย เดี๋ยวแกงแม่มเลย เอาไงดีวะเนี่ย
มันจะทำอะไรฉันไหมเนี่ย
เอาไม่ตั้งขี้นี่แหละ เอาไม่ตั้งขี้นี่แหละ เอาไม่ตั้งขี้นี่แหละ
ให้เดี๋ยวสิให้เดี๋ยวสิรอให้ฉันสุดก่อน